ฮะ
นี่ฝากข้อความไว้เป็นร้อยมีอะไรเหรอ
นายอยู่ไหนน่ะ
พี่จะยุ่งอะไรด้วย อ๋ออ๋อ
แวบ ต้นกำเนิดแห่งรสชาติร้านหม้อไฟเห็ดป่า
พี่เหลียง เอาคืนมานะพี่เหลียง
เขาเปิดเครื่องดื่มเมื่อคืนแล้วครับ
บ้าเอ้ยคืนมาเอาคืนมานะ
อืมเอ๊ะอาหยวนเหรอ
เจอแล้วค่ะ
เฮ้ยพี่เหลียงนี่พี่ทำอะไรเนี่ย
นี่ ใครเหรอคนที่บ้านนายเหรอ
ไม่ใช่
ฝากข้อความให้โทรกลับตั้งเป็นร้อยสาวที่นายแอบชอบใช่ไหม
เฮ้ยก็แค่พี่สาวที่มาเช่าห้องในหมู่บ้านอย่าใส่ใจเลย
พี่สาวโกหกเปล่า
ต้นกำเนิดแห่งรสชาติร้านหม้อไฟ เห็ดป่า อายุอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
อืมเออไปกัน
เดี๋ยวค่ะหนูโทรหาประธานเซี่ยก่อนฮะ
ฮะ เอ้ยไม่ต้อง เขารู้อาหยวนอยู่ที่ไหนแต่เขาไม่บอกย่า
เขารู้แล้วทำไมไม่บอกย่าล่ะคะ
ใครจะรู้ล่ะ
อ่ะ
อืม
อ๋อ
ยายฝากดูแผงหน่อยนะ
อ๋อได้ได้ช้าหน่อยช้าหน่อย
อ่ะฮะ
เออไปเร็ว
เฮ้ยอะไรอีกเนี่ยน่ารำคาญชะมัด เออพี่ซีเซีย เออ เออเออ ผมพักตอนบ่ายสามว่างครับ ได้ครับได้เออโอเคครับ
รีบหั่นผัก
รู้แล้วครับ
คุณย่าคะอย่าเดินเร็วขนาดนี้สิคะ
อืม
ระวังค่ะ
ไม่เอานะ
เดี๋ยวสิเรียกรถดีกว่าไหมคะ
อืม อืมอืมไม่ต้อง อืมอ่ะ
อ่ะ
อ้าวคุณย่าหงโต้จะไปไหนกันเหรออ่ะ
ไปเมืองเก่าค่ะ
ไปทำอะไรที่เมืองเก่า
ไปหาเออ
ไปทานหม้อไฟหนูมีธุระที่เมืองเก่าพอดีขึ้นรถสิ
อ่ะ ไปส่งพวกเราทีนะไปค่ะ
โอเค อืม
อ้าวฮึบ
อืมค่อยๆนะคะคุณย่าโอเค มารัดเข็มขัดด้วยค่ะมาค่ะหนูช่วย นั่งดีๆนะ อืม อืมต้องจัดการเจ้าหลานตัวดี มัดผมไว้หน่อยไหม
ไม่ได้เอายางรัดมานะ
ในกระเป๋ามีคุณลองหาดู
อ๋อโอเค เอ๊ะนี่เช่ารถมาเหรอคะ
อ่ะ ปกติไม่จำเป็นตอนจะใช้ก็ไปเช่าสักคัน
อ๋อ คุณไปทำอะไรที่เมืองเก่าเหรอคะ
อ๋อทำธุระนะคะ ทำเรื่องใหญ่
ดูท่าทางคุณเนี่ยเหมือนจะไปอัดใครเขาเลยนะ
อ่า สามีแกมาอีกแล้วล่ะสิอืมคุณย่าไม่ใช่สามีเป็นสามีเก่าพวกเราหย่ากันแล้ว อีกอย่างหนูก็ไม่ได้จะไปอัดเขาย่าไม่ต้องห่วงนะคะถ้าหนูอัดเขาจริงๆต้องเรียกย่าไปด้วยแน่ <laughs> ทำไมต้องไปกินหม้อไฟถึงเมืองเก่าในตำบลเราก็มีอยู่ร้านหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ฉันเห็นว่ารีวิวของร้านนั้นน่ะดีมากเลย คุณย่าออมเงินได้สามร้อยก็บอกว่าจะพาฉันไปเลี้ยงใช่ไหมคะคุณย่า
อืม คุณย่าลำเอียงนะเนี่ยพาหงโต้ไปไม่พาหนูไปด้วย
แกจะไปอาสามีแกไม่ใช่เหรอ
อ๋อสามีเก่าหนูไม่เอาเขาแล้ว
อ่าแล้วแกอารมณ์เสียทำไม
อารมณ์ดีสิคะ
อืม
<laughs>
อันนี้เอาออกยังไงเนี่ย
คุณย่าเข็มขัดนิรภัยห้ามปลดออกนะคะ
อ่ามันรัดแล้วอึดอัดมากเลย
อึดอัดก็ปลดไม่ได้ตำรวจจราจรพบเข้าต้องปรับตั้งสองร้อยหยวนแน่
อืม
คุณย่าเหรอ <laughs> เป็นไปไม่ได้หรอก
เอาละถึงแล้ว
มาคุณย่าหนูปลดให้ ตอนนี้สบายแล้วล่ะสิ
ขอบใจ
ขอบคุณนะเสี่ยวชุน
หงโต้ เย็นๆให้ฉันมารับไหม
เดี๋ยวฉันพากลับแท็กซี่
โอเค
ขอบคุณนะ
งั้นฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เดินตรงไป ทางนี้ค่ะ
อ๋อ อันนี้เท่าไหร่
อันนี้สิบห้าหยวนครับ
อ่าลดอีกได้ไหม
ครับร้านผมน่ะถูกที่สุดแล้วในละแวกนี้
สิบหยวน อ่ะสิบหยวน
คุณยายสิบสองหยวนแล้วกันราคาถูกที่สุดแล้ว
เก้าหยวน
เอางี้สิบหยวนแล้วกันคุณยาย ง่ายๆเลย จ่ายเลยครับ
เสร็จแล้วค่ะคุณย่าไปเถอะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวย่าเอา
หนูซื้อให้ค่ะไปเถอะ อ่ะเดี๋ยวนะคะ ฮัลโหลประธานเซี่ยคือพวกเรากำลังไปหาอาหยวนเออ คุณย่านั่นอาเหยานะคะ
อย่าเพิ่งสนใจเขา
ก็ได้ค่ะ
แย่แล้วแย่แล้ว
ยินดีต้อนรับ
สวัสดีค่ะ
ขอถามหน่อยค่ะเซี่ยจะหยวนทำงานที่นี่ไหมคะ
เซี่ยจือหยวน
ใช่ค่ะใช่ค่ะอายุประมาณสิบหกสิบเจ็ด
ยินดีต้อนรับครับ คุณย่าย่า
อืมนี่ นี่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 
เออเออหยุดก่อนนะคะ
ใครใช้ให้แกหนี
หยุดก่อน
ไม่ไปเคลียร์ที่บ้านเลย
เดี๋ยวก่อนค่ะ
ใครใช้ให้แกหนีออกจากบ้าน
คุณย่าครับพอเถอะครับ
นี่ นี่แน่ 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 นี่แน่ต้องตีเลยนี่ นี่ นี่แน่ นี่ต้องโดนต้องตี
โอ้ย่าครับย่าหยุดได้แล้วพอแล้วมีคนไม่ดีนะครับย่าโอ้ย
นี่ หยุดนะ อืม
ย่าครับย่า
ไม่โมโหนี่แน่ อืมอืมไม่รักดีฮะ อืม
พัดนมนี่ขายยังไงเหรอคะ
ครึ่งโลห้าสิบห้าหยวนครับ
อ๋อ
ลองชิมได้ครับที่บ้านผมทำเอง
อ๋อไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำก็ไหลตลอด